ครเป็นสายชอบอ่านแนวจิตวิทยานะครับ คตกต่อเนื่องแบบนี้นะครับ เล่มนี้จัดไปนะครับ Serial Killer นะครับ จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ก็คืออยากให้เราเนี่ยเข้าใจความคิดกระบวนการคิดแล้วก็ปมภูมิหลังของคตกนะครับ หลายๆท่านในนี้ก็จะมีหลายท่านแหละนะครับ หลายๆคนเลยนะครับเนี่ย มีเรื่องราวนะครับ เป็นเรื่องเล่าหลายๆคนว่าเขามีเหตุมีผลอย่างไรอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าแบบ เนี่ยความหลงตัวเองนะครับ แล้วก็บลาบลาบลาเหตุผลต่างๆนะครับ อาการเรื่องของบุคลิกภาพนะครับ ใครชอบเรียนรู้เรื่องบุคลิกภาพจิตวิทยาเนี่ย จัดไปได้เลยนะครับ เรื่องของไซโคพาธนะครับ ถ้าเราดูซีรีส์เกาหลีเนี่ย จะได้ยินคำพวกนี้บ่อยมากนะครับไซโคพาธนะครับ นี่ครับเนี่ยก็มีเรื่องบทสรุปนะครับ มี ความเข้าใจต่างๆนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะ เรียนรู้ศึกษาก็นี่ครับเขามีเป็นตารางแบบนี้เลยนะครับ เปิดรับประสบการณ์ มีจิตสำนึกสูงนะครับ มีจิตสำนึกปานกลางนะครับ อะไรก็ว่าไปเป็นมิตรต่ำ ไม่มั่นคงทางอารมณ์สูงนะครับ เผื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะได้ หลีกเลี่ยงหรือว่าหลบหลีกได้ทันนั่นเองนะครับในตะกร้าเลยครับ